กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดกับคมชัดลึกศึกมวยโลกกันต่อนะครับที่เวทีมวยชั่วคราวสวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาภิเษกนะครับเดินทางมาถึงการถ่ายทอดสดคู่ที่ 3 ของรายการแล้วนะครับคู่นี้ก็ยังเป็นมวยคาดเชือกอีกหนึ่งคู่นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการชกน้ำหนัก 66 กิโลกรัมนะครับนักชกจากประเทศไทยขอเสียงปรบมือให้กับภูไทย อ.อินทนนท์ ส่วนนักชกในมุมน้ำเงินนะครับเป็นนักชกจากประเทศพม่านะครับขอเสียงปรบมือให้กับหม่องโจ เอาละครับผู้ชมครับเดี๋ยวมาชมการแข่งขันมวยคาดเชือกกันในคู่ที่2นะครับช่วงนี้ส่งต่อความมันให้กับผู้บรรยายเกมการแข่งขันครับเชิญครับ
อาจารย์บัญชาได้ยินเสียงปรบมือไหมเมื่อสักครู่นี้
เรื่องอะไรฮะ
นักมวยพม่าแหละ
เป็นไงฮะ
วันนี้แฟนคลับมาเต็มเลย <laughs> มาเต็มเวทีเลย
โอ้ โหนี่จงด้วยโอ้นี่ถ้าไปจัดสมุทรสาครเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะคุณนนท์นะ
โอ้โหใช่ครับ
ดีวันนี้ห้วยขวางนะโอ้นั่นนะปรบมือแล้วนะ
<laughs> เยอะเยอะเยอะ
โอ้ยแฟนๆจากพม่ามา
มาหลายร้อยครับ
โอ้โหตายแล้วตายแล้ว
<laughs> กำลังใจดีมากเลยตอนนี้อ่ะ
เอา ขอเสียงเชียร์คนไทยหน่อยเร็ว
<laughs>
คนไทยไม่เบาเหมือนกัน
ครับพอกันพอกันพอกัน
ไม่เบาไม่เบาไม่เบา สำหรับการจัดในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวีก้าเอ็มนะครับขอบคุณรถจักรยานยนต์ฮอนด้านะครับ แล้วก็เครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิเฮฟวี่ดิวตี้ระบบเจ็ตโฟลกุญแจเครื่องมือสารพัดช่างโซโลนะครับคุณธรรมศักดิ์จิววัฒนาศักดิ์ บริษัทไดเกียวออยล์จำกัดนะครับและบริษัทต่อสยามคอมเมอร์เชียลจำกัดนะครับนำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายยางคืมโฮ จากเกาหลีใต้ครับ
ครับก็มีรายการมวยที่น่าสนใจนะครับศึกมวยไทยชิงแชมป์เข็มขัดในขนมต้มนะครับคมชัดลึกนาว 26 ร่วมกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ และสมาพันธ์สมาคมมวยไทยนานาชาติ IMTF ครับจัดงานศึกมวยไทยชิงแชมป์เข็มขัดในขนมต้มพบกับการถ่ายทอดสดการแข่งขันชกมวยระหว่างนักชกไทยกับนักชกต่างชาติประกบคู่มวยโดยอาจารย์อนันต์เมฆสวรรค์นะครับช่องนาว 26 ถ่ายทอดสดจากสนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันที่ 18 ถึง 20 มีนาคมนี้ครับตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับที่สวนลุมในบราซ่าแห่งนี้นะครับ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยเฉพาะยิ่งเป็นที่เคารพของทุกท่านนะครับก็คือพระศิวะนาฏราชนะครับโดยเฉพาะยิ่งในวันที่ 6 มีนาคมนี้ครับเป็นวันที่ดาวมฤตยูย้ายจากราศีมีนไปสู่ราศีเมษนะครับทับดวงเมืองซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของจักรราศีทางมูลนิธิพระศิวะนาฏราชจะได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็บวงสรวงอย่างยิ่งใหญ่นะครับเชิญทุกท่านมาร่วมพิธีได้นะครับที่สวนลุมไนท์พลาซ่าแห่งนี้นะครับตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
คู่นี้เป็นคู่ที่แฟนมวยหลายคนรอคอยเลยนะครับ เพราะว่าไทยกับพม่าเจอกันทีไรเนี่ยโอ้โห ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรื่องของมวยไทยคาดเชือกไม่มียั้งครับไม่มียั้ง
มีงานของก่อเกียรติโปรดักชั่นนะครับเสร็จจากวันนี้ไปแล้วก็ 11 มีนาคมครับคุณนนท์
ครับ
ไปกันที่สวรรค์เวกัส
ครับ AEC
เปิดตลาด AEC ของปี 59 นี้ไปแล้วครับ
ครับ
11 มีนาคมนี้แล้วก็เดือน มีนาคมนะครับปลายเดือน 24 มีนาคม ไปเจอกันที่ภูชีฟ้าจังหวัดเชียงราย
ครับ
และ 27 ข้ามจากเหนือสุด
ล่องใต้
ไปใต้แล้วครับไปที่ทับละมุนะพังงา
ครับ
นาว 26 ถ่ายทอดสด
ครับก็ติดตามผลงานของ ก่อเกียรติโปรดักชั่นนะครับ ถ้าหาว่าเป็นการร่วมมือกันระหว่างก่อเกียรติกับช่องนาว 26 ก็ทุกวันอาทิตย์สุดท้าย
ทุกวันอาทิตย์
ของทุกเดือน
อาทิตย์สุดท้ายของเดือน
ครับเอา
ก่อเกียรติโปรดักชั่นจะจัดเดือนละ1ไฟต์
ครับ
อนาคตไม่แน่นะ
ใช่ครับ
ถ้าดีไม่แน่
ต้องติดตาม
เพราะว่าคุณชาญเจ้าของสวนลุมไนท์บาซ่าที่บอกว่าคุณไพโรจน์ทุ่งทองก็บอกนะให้มาจัดที่นี่เลย
ฮะ ครับ
นะจัดบ่อยๆก็ได้
เพราะที่นี่เหมาะด้วยนะอาจารย์นะ
โอ้นี่ดีมากเลยตรงนี้
เป็นแบบว่าจุดแบบโอ้โห
ศูนย์รวม
ศูนย์รวมเลยถนนหนทางนี่สะดวกสบายเลย
เดี๋ยวดูมวยเสร็จแล้วเข้าห้างไปเลยเข้าสวนลุมไนท์บาซ่ากลางคืนก็มีของขาย
ใช่ครับ มีที่พัก โรงแรมด้วยสบายๆเลยฮะ
อ่ะมวยดีกว่าบนเวทีครับ
เริ่มแล้วครับไทยกับพม่าครับมวยไทยคาดเชือกไทยก็คือภูไทยออินทนนท์พม่าคือมองจอนะครับ มองจอนี่เป็นอะไรกับจอแฮวะอาจารย์
<laughs> เดี๋ยวต้องถามจอแฮ
พรรคพวกจอแฮครับพรรคพวกจอแฮ
เป็นเพื่อนกันพามา
อ้าว
มองจอ
เอาแล้วครับ ซ้ายกับขวาครับ นักชกไทยนี่เป็นมวยซ้าย พม่าขวาครับ
ครับ ยังไม่เห็นลูกหนักนะ ลูกหนักลูกหนักลูกแตกลูกอะไรนี่ยังไม่ให้เห็น
ฮะ ยกความมันมาจากแม่สอดนะอาจารย์นะเพราะปกติแล้วนี่จะโอ้โหจัดกันแบบประเพณีเลยอ่ะไทยกับพม่าในมวยคาดเชือกที่แม่สอดนี่
ถูกต้องถูกต้อง ครับ ส่วนใหญ่ก็วันสงกรานต์
ใช่ครับยิ่งใหญ่มาก
วันสงกรานต์ที่แม่สอดเนี่ยก็จัดใหญ่
ฮะ ปีนี้ไม่แน่อาจจะช่องนาว26ไปถ่ายทอด นี่แหละ ผมว่าน่าสนใจนะ
ต้องไปนะ
น่าสนใจอ้าวครับโอ้โห
ไปไหม
ลงไปเลยครับ นักชกพม่า โอ้โหลุกไม่ลุกครับกรรมการนัน นับครับ ไม่ไหวครับนับถึง10ครับ โอ้ไวมากครับอาจารย์
โอ้ยจบเร็วครับ
ฮะ
มาเร็วไปเร็วนะครับจบแค่ยกที่หนึ่งเดี๋ยวจะมีภาพช้าให้ดูนะครับ
ครับ
ลงลูกไหนฮะ จังหวะไหนครับที่โดนโอ้ขาครับขา
ขาครับขา
จะมองจอครับ แหมมองจอก็เลยกลายเป็นจอดนะ
ครับ
เป็นมองจอดไป
จอดไม่ต้องแจวนะครับ
ได้รับการชูมือครับ
ครับเดี๋ยวมีภาพช้ามาแล้วครับภาพช้าครับ จากช่องน26นะครับจัดให้เลยนะครับ ดูโชว์ไปพร้อมกันเลยครับเตะขาครับ
นี่นะเนี่ยโอ้โหเจาะยาง
เจาะยาง
ไม่ได้ใช้ยางคึมโฮนะฮะโอ้ใช้ยางไม่ดีฮะ
<laughs> โอ้เตะพับนอกครับอาจารย์
ได้ยางมีรางวัลเดี๋ยวนักมวยอย่าเพิ่ง ภูไทย ไปรับรางวัลจากคุณชานะ น้องภูไทยขึ้นไปเลย เดินขึ้นไปเลยนี่น้องภูไทย เชิญคุณชาญบนเวทีก็ได้ครับบนเวทีเลยนะครับมีรางวัลพิเศษนะครับมอบให้กับนักชกไทยนะครับ เจ้าภูไทยรับรางวัลพิเศษจากสวนลุมไนท์พลาซ่าครับคุณชาญครับขอบพระคุณมากครับปรบมือนะครับ 5,000 บาทเลยนะโอ้ 5,000 บาทเลยคุณนนท์เราไปเป็นนักมวยกันดีกว่า <laughs> นะจะได้รับรางวัลจากคุณชาญบ้างเอาละครับช่วงนี้ขอบคุณคุณชาญครับสวนลุมไนท์พลาซ่าพักสักครู่ครับ